สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Palm Kurenai กันอีกเช่นเคยนะครับจากคลิปก่อนหน้านี้ผมได้พูดถึง 5 สุดยอดการ์ดมังกรของฟูโดยูเซตามฉบับอนิเมะไปแล้ว คลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึง monster ของยูเซกันบ้างละกันตามชื่อคลิปนะก็เป็น 10 อันดับ monster ที่ดีที่สุดของฟูโดยูเซตามฉบับอนิเมะ without extra deck นั่นเองก็ เราจะไม่พูดถึง extra deck เลยนะ เราจะพูดถึงแค่ main deck อย่างเดียวของยูเซนะครับ การที่จะพูดถึงนะครับก็เหมือนเดิมครับ ผมจะพูดในส่วนของ Anime Series อย่างเดียว จะไม่นับการ์ดที่อยู่ในเกมหรือว่ามังงะใดๆทั้งสิ้นประมาณนี้เดี๋ยวไปดูกันครับว่าใบไหนชื่ออะไร แล้วก็มีความสามารถอะไรกันบ้าง ไปรับชมกันได้เลย let's go monster ตัวแรกอ่ะไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ monster ตัวนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ ก็คือจังซิงครอนนั่นเอง <laughs> จังซิงครอนนะครับเป็น monster tuner นะครับเลเวล3นะเผ่านักรบนะครับธาตุมืด พลังโจมตีอยู่ที่ 1,300 พลังป้องกัน 500 นะครับ โดยความสามารถของ monster ตัวนี้ก็คือเมื่อเรานะครับอัญเชิญปกติ monster ตัวนี้ลงไปนะครับ เราสามารถชุบชีวิต monster เลเวล2ในสุสานของเราได้ 1 ตัวนะครับ เรียกได้ว่าเจอแทบตลอดครับ ไม่ว่าจะเป็นในเกมหรือว่าในอนิเมะเนี่ยยูเซเนี่ยก็ใช้ monster ตัวนี้นะครับในการเรียก synchro เลเวล5หรือว่าเลเวลที่สูงกว่านั้นออกมาได้ตลอด แล้วก็ใช้บ่อยด้วย นะขนาด Junk Speeder ในเกมเนี่ยส่วนใหญ่ยังต้องกำเนิดด้วย Junk Synchron เลยถ้าไม่ใช้ Junk Synchron เนี่ยมันก็จะให้กำเนิด Junk Speeder ยากหน่อยนะในเกมนี่ผมเล่นแทบตลอดครับ Junk Synchron เล่นกับ Junk Converter เนี่ยเล่นง่ายมากๆ แล้วก็เอฟเฟกของ monster ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ turn ละครั้งด้วยนะเราทุกครั้งที่เราเชิญ monster ตัวนี้แบบปกติได้ เราก็จะใช้เอฟเฟกของมันได้ตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อัญเชิญได้สมมติอัญเชิญมาแล้วหนึ่งรอบแรก เพื่อกำเนิด Junk Speeder ออกมา แล้วก็อัญเชิญด้วยเอฟเฟกของวิลซิงคอนหรือว่าเอฟเฟก monster หรือเอฟเฟกการ์ดที่ทำให้อัญเชิญ monster ปกติได้อีกรอบหนึ่งถ้าเรามี Junk Synchron อยู่ในมือเนี่ยเราก็จะเล่นได้ตลอดนะครับเอฟเฟกนี้ก็จะใช้ได้ตลอด ถือว่าโคตรดีครับโคตรแจ่มครับยูเซเนี่ยใช้ประจำส่วนใหญ่ก็ไว้เล่นพวก Junk Warrior ครับหรือไม่ก็เป็นพวก Stardust Dragon ที่เรียกเป็น monster 3 3 3 2อะไรมาแบบนั้นนะมันก็สามารถเรียกได้ครับ คือแค่มี monster level 2ในสุสานเนี่ยก็ต่อ combo เป็น Junk Warrior ได้แล้วนะ เพราะว่า Junk Warrior เนี่ยก็ใช้แค่ Junk Synchron แล้วก็ monster ตัวอื่นที่เป็นเลเวล2ก็กำเนิด Junk Warrior ได้แล้ว โคตรดีครับ
Tuner Monster จังซินโครนมาเลย
Monster ตัวที่ 2 มา การ์ดใบนี้เนี่ยหน้าตาก็ว่าดูแปลกแล้วนะ แต่ความสามารถของมันเนี่ยก็เรียกได้ว่าโกงโกงมากๆ โกงหน่อยๆ ไม่หน่อยละผมพูดมากๆนี่คงไม่หน่อยแล้ว ชื่อนี้ก็คือ Stardust Phantom นั่นเอง Stardust Phantom เนี่ย เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันมีความสามารถอะไรกันบ้าง แล้วก็ stat เป็นยังไงนะ การ์ดใบนี้นะครับ เป็น monster เผ่าจอมเวทนะเลเวล1ธาตุแสง พลังโจมตีอยู่ที่0 <laughs> พูดเหมือนเยอะ พลังป้องกัน0ครับ แค่ stat ของมันเนี่ย ก็มันก็กากๆนะ แต่ว่าความสามารถมันน่ะการ์ดแม่งโกงจัดๆ ก็คือเมื่อการ์ดใบนี้เนี่ยถูกทำลายนะครับ ด้วยเอฟเฟกต์ของการ์ดหรือว่าโดนโจมตีแล้วตายเนี่ย แล้วถูกส่งลงสุสานเนี่ย เราก็สามารถอัญเชิญพิเศษ Stardust Dragon หนึ่งตัวในสุสานของเราได้นะครับ แล้วก็อัญเชิญมาในสภาพป้องกัน มันก็จะมีอีกเอฟเฟกต์หนึ่งด้วยนะ ก็คือเราเนี่ยสามารถรีมูฟการ์ดใบนี้ออกจากสุสานได้ แล้วก็เลือก monster Synchro เผ่ามังกรหนึ่งตัวนะครับ ที่เรา ควบคุมอยู่เนี่ย คือ turn ละครั้งครับ monster ตัวนั้นอ่ะมันจะไม่ตายใน battle นะ ถ้ามันถูกโจมตี แล้วก็หลังจากที่ความสามารถนี้ใช้ไปแล้ว ในแต่ละรอบเราก็จะลดพลังป้องกันได้ 800 ครับ แม่งขี้โกงมากๆนะลดพลังโจมตีและพลังป้องกันลง 800 นะครับในช่วงจบ damage step เรียกได้ว่าเอฟเฟกต์หลังเนี่ย ในอนิเมะเนี่ยมันลดพลังได้ตลอดเลยครับแม่งขี้โกงมากๆ ไม่รู้ว่าในเกมมันเขียนอย่างนี้หรือเปล่านะผมจำไม่ได้ ถ้าสมมติพลังป้องกันของ monster Synchro ที่เราเลือกหนึ่งตัวเนี่ยมันมีเยอะเนี่ย แม่งรอดตายได้หลายรอบมากเลยนะแล้วมันแบบอย่างในเมะเนี่ยมันก็จะมี moment หนึ่งครับที่ยูเซเนี่ยเอาตัวรอดด้วยเอฟเฟกต์นี้แหละสังเกตได้ครับจากการที่ยูเซเนี่ย monster ไอ Stardust Phantom ของยูเซเนี่ยมันตาย แล้วมันก็ ชุบชีวิต Stardust Dragon ขึ้นมาจากสุสานแล้วก็โดนพวกสามเทพโอดินสามเทพดาวเหนือเนี่ยโจมตีตลอด คือตีแม่ง3ครั้งแล้ว Stardust Dragon ยังไม่ตายเลย เพราะว่ายูเซเดี๋ยวเพิ่มพลัง buff พลังป้องกันให้กับ Stardust Dragon พลังป้องกันแม่งก็เลยสูงยิ่งกว่าเดิมอีกคือแบบ ถ้าตีอย่างเดียวอะแม่งไม่ตายหรอกนะ <laughs> ถ้าตีอย่างเดียวเนี่ยยังไงแม่งก็ไม่ตายอะแม่งตายยากมากๆ เรียกได้ว่าหลบการโจมตีได้ทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น monster ตัวไหนที่พลังโจมตีสูงแค่ไหนก็ตาม ถ้ามันไม่ตายเนี่ย มันก็ รอดได้ตลอดครับลดพลังป้องกันทีละ800 800เนี่ย
ฉันขอส่ง Stardust Phantom ลงมา
โอเค มาถึง monster ตัวที่ 3 ครับ monster ตัวที่ 3 เนี่ยมีชื่อว่า Debris Dragon นะ monster ตัวนี้คุ้นๆนะครับ เป็น monster เผ่ามังกรครับ tuner level 4ธาตุลมครับ พลังโจมตีอยู่ที่ 1,000 พลังป้องกัน 2,000 ซึ่งก็ stat มันก็ดีอยู่นะ ในที่เป็น monster ในบรรดา monster level 4เนี่ย พลังป้องกัน 2,000 เนี่ย ก็ถือว่าก็ยังสูงนะ สมัยก่อน สมัยนี้ก็ยังสูงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของมันกันสักนิดนึงก็แล้วกัน ความสามารถของมันเนี่ย ถ้า monster ตัวนี้นะครับอัญเชิญปกติลงมาแล้ว เรานะครับสามารถเลือก monster ที่พลังโจมตีน้อยน้อยกว่า 500 นะครับในสุสาน 1 ตัว แล้วก็อัญเชิญพิเศษ monster ที่เลือกนะครับในสภาพที่พร้อมโจมตี แต่ว่ายกเลิกเอฟเฟกต์มันไปด้วย แล้วก็การ์ดใบนี้นะครับไม่สามารถอัญเชิญ monster ไม่สามารถใช้เป็นวัตถุดิบ synchro ตัวอื่นได้นอกจากวัตถุดิบ monster synchro เผ่ามังกรด้วยนะ <laughs> เผ่ามังกรด้วยนะไม่ค่อยจะแบบล็อกอะ่ะคือไม่สามารถสเปรย์เป็นตัวอื่นได้นอกจากเผ่ามังกรเท่านั้นอะแล้วก็ monster ตัวอื่นนะครับที่ใช้ในการอัญเชิญ synchro อ่ะจะต้องไม่เป็นเลเวล4ก็คือถ้าสมมติอัญเชิญเดบิสกอนลงมาแล้วชุบ monster ถ้าสมมติเราจะอัญเชิญ Stardust dragon เนี่ย เราก็ต้องใช้ตัวนี้อัญเชิญ monster level 2นะสุสานออกมาต้องมี monster non-tuner มากกว่า 2 ตัวแม่งแบบคือจำกัดมากๆเลย เวลาสมมติเราอยากจะเรียก Stardust Dragon โดยใช้แค่4กับ4อ่ะมันก็ไม่ได้ไง เราต้องใช้ 4 กับ 2 หรือไม่ก็ 4 2 2 หรือไม่ก็ 4 3 1 อะไรประมาณเนี้ย วัตถุดิบมันค่อนข้างแบบต้อง เยอะหน่อยอ่ะในการอัญเชิญ synchro monster ตัวนั้นลงมานะครับ ถ้าสมมติเล่นเลเวล8นะ แต่การ์ดนี้ก็ดีอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ายูเซเนี่ยใช้โคตรจะบ่อยเลยนะ ใช้เรียก Stardust Dragon เนี่ยแบบง่ายๆเลยนะครับ แต่ข้อเสียของมันเนี่ยก็อย่างที่ตามเทคที่มันเขียนนะครับ ต้องใช้ non-tuner 2ตัวขึ้นไป แล้วก็ ใช้เรียกได้แค่เผ่ามังกรนะครับ แต่ถ้า deck ไหนอ่ะที่เล่นเผ่ามังกรอยู่แล้วอ่ะมันก็ใช้ดีมากๆ แต่ในเกมอ่ะมันก็นะ <laughs> ใช้การ์ดอื่นเถอะการ์ดอื่นดีกว่าเยอะครับ <laughs> แม่งล็อกแค่เผ่ามังกรเนี่ยอย่าล็อกไม่ต้องใช้หรอกใช้ตัวอื่นดีกว่าเนี่ยแค่2ตัวก็ได้แล้ว โอเค เรามาถึง monster ตัวที่ 4 กันแล้วของยูเซนะครับ monster ตัวที่ 4 เนี่ยมันมีชื่อว่า Level Eater นะเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เป็น monster ตำนานนะเมื่ออดีตกาลนะครับ <laughs> Level Eater นะครับเป็น monster เผ่าแมลงนะเลเวล1ธาตุมืดครับพลังโจมตีอยู่ที่ 600 พลังป้องกัน 0 ความสามารถของมันเนี่ยก็คือเมื่อการ์ดนี้นะครับอยู่ในสุสานนะเราสามารถเลือก monster ที่เลเวลมากกว่า 5 ได้ 1 ตัวครับ แล้วก็ลดเลเวลไป 1 แล้วก็ถ้าทำสำเร็จเนี่ยเราก็จะชุบชีวิตการ์ดใบนี้ขึ้นมาได้จากสุสาน ซึ่งแบบการ์ดใบนี้มันดีมากๆนะ แบบดีจนโดนแบนอ่ะ <laughs> คือผมไม่แน่ใจนะว่ามันโดนแบนหรือ ใน Master Duel มันโดนแบนหรือเปล่า หรือว่าในที่อื่นมันโดนแบนหรือเปล่า แต่ผมลองไปดู deck ที่เขาจัดกันในเว็บอ่ะ มันโดนแบนเว้ยมัน คือลดเลเวลมอนได้ตลอดอะคือแบบนี้มันก็ลำบากครับสำหรับคนที่แบบต้องมารอเขาเล่นอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็ถ้าเล่น tuner เยอะๆนี่แล้วก็มี monster ที่แบบเลเวลสูงเยอะอะก็คือแบบ synchro กระจายเลยนะ โลกแตกอะsynchro จนโลกแตกอะ แบบแต่ก่อนนี่นิยมเล่นมากนะสำหรับใน Yu-Gi-Oh! Pro อะ สมัยผมม.ต้นมั้งผมก็เล่นบ่อยเหมือนกันนะไอ้ monster ตัวเนี้ย ใช้แทบทุก deck ครับที่เป็น monster synchro ครับในอดีต ก็คือเรียกได้ว่าเป็นอดีตการ์ดดีครับ แต่ว่าโดนแบนไปแล้ว <laughs> น่าสงสาร โอเคมาถึงครึ่งทางแล้วมา monster ตัวที่ 5 ของยูเซนะครับ คือเรียกได้ว่าใครเห็นการ์ดใบนี้เนี่ยแม่งแบบในเกมยูกิเนี่ย แล้วแบบเป็น turn อีกฝ่ายอะน่ารำคาญมากๆ ผมบอกเลย มันก็คือ Effect Veiler นั่นเอง ซึ่ง Effect Veiler เนี่ยการ์ดใบนี้นะครับเป็น monster tuner ครับ เอา Fairy level 1นะ พลังโจมตีอยู่ที่0แล้วก็พลังป้องกัน0อีกเหมือนกัน <laughs> คือซึ่งแบบเอฟเฟกมันนี่คือเห็นจนเบื่อครับ เวลานำใน Master Duel เนี่ย ผมเบื่อมากๆเลยแบบในคลิปก่อนหน้านี้ผมก็เล่นไปแม่งเจอ Effect Veiler ทีกูเงิบแดกเลย <laughs> ความสามารถของมันเนี่ยก็คือใน turn อีกฝ่ายนะครับ เราสามารถทิ้งการ์ดใบนี้ลงสุสานได้นะ แล้วก็เลือก monster ของฝั่งตรงข้ามหนึ่งตัว แล้วก็ให้ยกเลิกความสามารถของมันไป ก็คือ negate แม่งเลย <laughs> แต่ quick effect ด้วยนะ คือมันก็แบบคือแบบกวนตีนอ่ะกวนตีนอ่ะ <laughs> เวลาจะรำเนี่ยหรือจะต่อการ์ดเนี่ย แล้วมันไม่ใช่ effect turn ละครั้งด้วยนะ คืออย่างอู้หลาล่าเนี่ยยัง turn ละครั้งนะครับ แต่ว่าไอ Effect Veiler เนี่ยมันถ้ามี2ใบอ่ะสมมติมี2ใบบนมืออ่ะก็ negate ได้2รอบเลยนะ หัวจะปวดเจอการ์ดใบนี้ครับ แต่ข้อเสียของมันเนี่ย ก็คือเราสามารถใช้ได้แค่ turn อีกฝ่ายเท่านั้นนะ turn ตัวเองละเราใช้ไม่ได้นะครับ ซึ่งยูเซเนี่ยมันก็มีใช้บ้างนะ แต่ผมจำไม่ได้ครับว่ามันใช้บ่อยแค่ไหนครับไอ้ monster ตัวนี้เนี่ยไอ้ Effect Veiler เนี่ยผมชอบนะการ์ดดีนะเอฟเฟกต์พวกแบบเอฟเฟกต์มันก็ดีครับการ์ดดีไซน์มันก็สวยแบบผมชอบอะไรขาวๆอะ <laughs> monster ตัวที่ 6 ครับมาถึง monster ตัวที่ 6 กันแล้วเลยขึ้นทางมาแล้วมา monster ตัวที่ 6 เนี่ยมันมีชื่อว่า Quick Draw Synchron ครับ การ์ดใบนี้ครับเป็น monster tuner นะเผาเครื่องจักรครับเลเวล5ครับธาตุลมนะพลังโจมตีอยู่ที่ 700 ครับพลังป้องกัน 1,400 โดยเอฟเฟกต์ของมันเนี่ยมันคือมันเล่นง่ายมากเลยนะ เราสามารถทิ้ง monster ได้หนึ่งตัวครับในมือครับแล้วก็อัญเชิญพิเศษตัวนี้ลงสนามได้เลยนะถ้าเราอยากจะโม่ monster ตัวไหนให้ลงสุสานเนี่ยเราก็ใช้เอฟเฟกต์ของ Quick Draw Synchron นั่นแหละในการทิ้งมันลงไปเลยนะแล้วก็ special ตัวเองขึ้นมาได้ด้วย และเอฟเฟกต์ของมันก็มีอีกหนึ่งอย่างนะครับ คือ monster ตัวนี้เนี่ยจะสามารถถ้า จะเป็นวัตถุดิบ Synchron เนี่ย มันสามารถใช้แทนชื่อ monster Synchron ได้ทุกตัวเลยนะ ใช้แทนชื่อ monster Synchron ได้ทุกตัวเลย อย่างเช่น Junk Warrior เนี่ย ถ้าสมมติเราปรับเลเวลตัวนี้ให้เป็น 3 เนี่ย เราก็สามารถใช้แทน monster ที่ชื่อว่า Junk Synchron ได้เลยนะ ในวัตถุดิบของ Junk Warrior เนี่ย หรือแบบอย่างแบบ Junk Archer เนี่ยก็ใช้ได้ครับ ใช้เป็น monster level 2เนี่ย Junk Archer รู้สึกจะเป็น Junk Synchron เหมือนกันมั้งผมจำไม่ได้ละผมจำวัตถุดิบการไม่ได้แต่ว่าอย่าง Road Warrior เนี่ยอย่าง Road Warrior ก็ใช้ Road Synchron ครับ ซึ่งตัวนี้ก็สามารถใช้เป็น Road Synchron ได้เหมือนกัน มันสามารถใช้แทนวัตถุดิบ Synchro ที่ชื่อ Synchron ได้หมดเลยนะ แล้วแบบมันเล่นคู่กับ Level Eater นี่คือแบบโอ้โห Junk Warrior นี่คือกำเนิดง่ายๆเลยนะ ถ้าสมมติเรามี Quick Draw Synchron อยู่บนมือ แล้วก็มี Rebel Eater อยู่บนมือเหมือนกัน เราทิ้ง Rebel Eater นี่แหละลงสุสานไปเลย แล้วก็อัญเชิญ Quick Draw Synchron ลงไป คือแบบโอ้โหง่ายมาก แล้วก็ใช้ Rebel Eater เนี่ยในการดูดเวลขึ้นมานะครับ แล้วก็สเปรย์ตัวเองขึ้นมา เป็นอัญเชิญกำเนิด monster level 5ได้แบบสบายๆ มาถึง monster ตัวที่ 7 กันแล้ว monster ตัวที่ 7 เนี่ยมันชื่อ Synchron Explorer ครับ monster ตัวนี้เนี่ยเป็นเผ่าเครื่องจักรนะเลเวล2ครับธาตุดินพลังโจมตีอยู่ที่ 0 แล้วก็พลังป้องกัน 700 <laughs> เฮ้ยการที่ผมชอบนะแบบแม่งกำเนิด monster level 5ได้ง่ายๆเลย ความสามารถของมันเนี่ยก็คือ เราสามารถชุบ monster Synchron หนึ่งตัวในสุสานของเราได้ แล้วก็อัญเชิญพิเศษขึ้นมา แล้วก็โดยที่ยกเลิกความสามารถของมันไปด้วย การ์ดนี้เห็นไม่บ่อยหรอกนะในซีรีส์แต่ว่ามันดีนะ มันดีมากนะผมชอบนะ ผมชอบเล่นมากเลยการ์ดใบเนี่ยถ้าเล่นกับพวก combo Junk อะไรอย่างเงี้ยครับมันโหดมากนะ อย่างแบบไม่ว่าจะเป็น Junk ตัวอะไรก็ตามอ่ะ Junk Warrior หรือไม่ก็เป็นแบบ Junk Archer เนี่ยก็คือแบบดีมากๆเลย มันมีคนเคยทำนะครับ เล่นกับ Spright เนี่ยแหละพวก Spright monster เนี่ยแหละ โดยเฉพาะ Junk Warrior เนี่ยคือแบบโอ้โหโหดมากนะ โดยที่แบบเราสามารถชุบชีวิต Junk ถ้าสมมติเรามี Junk Synchron อยู่ในสุสานนะเราสามารถอัญเชิญ Synchron Explorer ลงไป ชุบ Junk Synchron ขึ้นมา แล้วก็กำเนิดเป็น Junk Warrior ได้เลยง่ายๆครับ มันจะมี combo อยู่นะที่แบบเล่นเป็น monster เล่นเป็นมันจะมี combo อยู่ที่เป็นแบบ Junk Warrior one turn kill อ่ะ damage คือแบบแม่ง20,000 up ไอ้บ้า โอ้โห คือแม่งขี้โกงมากครับ <laughs> ถ้าสมมติเราเล่นกับ Spright monster อะไรเงี้ย แล้วก็ใช้เวชพันธ์ buff monster Spright ให้เป็น 2 เท่าอะไรเงี้ย หรือเพิ่ม 1,400 เนี่ยผมจำไม่ได้ละ คือแบบโหดมากนะ แล้ว Junk Warrior เนี่ย เมื่อเชิญออกมาเนี่ยเอฟเฟกจะทำงานก่อนไง แล้วเอฟเฟกหลังเนี่ยเราสามารถ chain ได้ครับ ถ้า buff พลังโจมตี monster level 2เนี่ย โอ้โห คือแบบ Junk Warrior โหดมากนะ พลังโจมตีนี่ 9,000 8,000 เผลอๆเป็นหมื่นครับถ้า buff ยิ่งกว่านี้ โอเคครับมาถึง monster ตัวที่ 8 กันแล้วนะ monster ตัวที่ 8 เนี่ยก็คือ Sonic Chick นั่นเองหรือว่า Road Runner ครับ โดย Road Runner นะครับผมจะขอเรียกว่า Road Runner กันแล้วกันนะ เรียกง่ายดี ผมเรียกตาม Anime แล้วกัน โดย Road Runner เนี่ยจะเป็น monster เผ่าสัตว์ปีกครับเลเวล1ธาตุดิน พลังโจมตีอยู่ที่ 300 แล้วก็พลังป้องกัน 300 เอฟเฟกต์ของมันเนี่ย แม่งเหมือนอัศวินเอลฟ์มากๆเลยอัศวินเอลฟ์เนี่ย แม่งไม่ตายจาก monster 1,900 ใช่ไหมไอตัวนี้ก็ไม่ตายจาก 1,900 เหมือนกัน <laughs> แต่พลังมันน้อยครับ เพราะว่ามันเป็น monster level 1ไงจะให้พลังโจมตีโดดกว่าอัศวินเอลฟ์หรือว่าเท่าอัศวินเอลฟ์ก็คงไม่ได้ ความสามารถเหมือนกันครับแม่งแบบทั้งคู่เลยคือแล้วเวลาเล่นทีนะ ถ้าสมมติแบบอีกฝ่ายแม่งเรียกตัวนี้ออกมาแบบสมัยก่อนที่ผมเจอเยอะมากครับ แม่งดีเกิน แม่งเป็น monster ตัวเดียวที่แบบรับมือพลังโจมตี1,900ขึ้นไปได้อะ แค่ตั้งบอร์ดตัวเดียวอะตั้งอยู่เดี่ยวๆบน field อะถ้าสมมติแบบเราจะรอการ์ดเด็ดๆขึ้นมืออะอะไรพวกนั้นอะมันก็พอถ่วงเวลาได้ครับแล้วเวลาผมเล่นกับเพื่อนเนี่ยก็คือตีแม่งไปแล้วแบบแม่งหงายหน้ามาเป็นไอตัวนี้คือแบบโอ้ย1,900ขึ้นไปทำลายไม่ได้อีกอย่าให้กูจั่วได้ Thunderbolt นะมึงรู้เรื่องครับคือโดนสายฟ้าฟาดแน่นอน ไปเราไป monster ตัวที่ 9 กันดีกว่านะ monster ตัวที่ 9 เนี่ยก็คือ Quill Bow Hedgehog หรือว่า Bow Hedgehog ที่ยูเซเรียกนะครับก็ไอ้เจ้าตุ่นตัวนี้เนี่ยมันก็เป็น monster เผ่าเครื่องจักรนะครับเลเวล2นะธาตุดินพลังโจมตีอยู่ที่800แล้วก็พลังป้องกัน800เท่ากันทั้งคู่เลย โดยเอฟเฟกของ Bow Hedgehog เนี่ยมันก็ มีอยู่อย่างเดียวครับคือถ้าเรามี monster Tuner อยู่บน field เนี่ยเราจะชุบตัวเองขึ้นมาจากสุสานได้ แต่ว่าให้ banish การ์ดใบนี้ออกจากเกมเมื่อมันออกจาก field นะครับก็คือมี Tuner เนี่ยชุบได้เลยนะโหโคตรดีครับแต่ก่อนเนี่ยใช้บ่อยเหลือเกินแม่งใช้เยอะมากครับ Bow Hedgehog เนี่ยชุบตัวเองได้ตลอดครับก่อนที่การ์ดยุคนี้มันจะเป็นแบบ meta เลยแบบมันบ้าขนาดเนี้ยนะครับซึ่งมาเล่นคู่จังซิงคอยได้ดีเลยอ่ะแบบพวกมอนเลเวล2เนี่ยจังซิงคอนชอบครับ แล้วก็แค่มี Tuner อยู่บน field เนี่ยแล้วก็สเปรย์ขึ้นมาจากสุสานได้แล้วแม่งโคตรจะดี เป็นการ์ดที่แบบต่อ combo ให้ยูเซได้เยอะมากๆเลย มา monster ตัวสุดท้ายสักที monster ตัวนี้ไม่รู้ว่าใครลืมหรือยังนะครับแม่งมันไม่มีบทแล้วอะ <laughs> monster ตัวที่10เนี่ยก็คือชิววิงไอ้การ์ดใบนี้เนี่ยแม่ง เดี๋ยวค่อยดูเอฟเฟกต์เดี๋ยวมันจะเกรียนมาก การ์ดใบนี้นะครับเป็น monster เผ่าสัตว์ปีกนะครับเลเวล2ธาตุลมพลังโจมตีอยู่ที่0และพลังป้องกัน900นะ โดยเอฟเฟกต์ของมันเนี่ยมีเอฟเฟกต์เดียวครับก็คือการ์ดใบนี้จะไม่ถูกทำลายในการต่อสู้ได้2ครั้ง <laughs> ต่อ1 turn โอ้คือแบบ โอ้ยไอเอฟเฟกต์นี้ผมบอกเลยว่าแม่งแก้ยากมากๆนะครับในสมัยก่อนนะต้องตีตั้ง3ทีอ่ะกว่าจะตายอ่ะถ้าไม่ทำลายด้วยเอฟเฟกต์การ์ดหรือว่าไม่ negate มันซะก่อนเนี่ยก็คือแบบเราต้องโถมมันต้องถึง3ครั้งอ่ะกว่ามันจะตายอ่ะ แต่กว่าเราจะทำลาย monster มันได้อ่ะเราก็คงโดนอีกฝ่ายเรียก monster โหดๆมาจัดการเราก่อนแล้วแหละ ต้องตีเยอะมากอ่ะ3ทีอ่ะต้องตี3ทีถึงจะตายอ่ะแล้วถ้าสมมติแบบมัน buff พลังป้องกันสูงอย่างเงี้ยเราก็ตีมันไม่ตายไงเพราะว่ามันพลังป้องกันสูงเราตีไม่เข้า ก็ขอจบไปเท่านี้ดีกว่านะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะสำหรับ 10 อันดับ monster นะครับที่ดีที่สุดของ Fudo Yusei นะครับโดยที่ไม่นับ Extra Deck นะอันนี้ก็อีกเช่นเคยนะครับมันเป็นแค่ความเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรนะครับก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็วันนี้ ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันบ๊ายบาย666เฮ้